ดู เว้ย คูณ2 1ตัวครับคนดู มา ได้ลุ้นครับ คูณ5แล้วนะ ได้ลุ้นครับ คูณ5ครับ คูณ5คูณ249คนดู big win นะครับผม 1,245 บาท จ่ายไม่โบบะเลยวะ สวยยังไรอยู่ คูณ4ครับผม ต้องเล่น bet 100แล้วมั้งนี่คนดู <laughs> มา อุ้ยคูณ8 1ตัวได้อยู่คนดูรอบนี้เท่าไหร่โอ้โหคูณลงมาเรื่อยๆคนดู มาดิ ขอแค่ตัวจ่ายแพงพอ คูณมาอีกสัก2ตัว2ตัวได้ไหม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดูนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมครัวมหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมก็ มาดูนะครับผมจะได้หรือเปล่านะครับผมทุน10,000นะฮะเมื่อกี้เล่นไปนะครับผมเป็นเกมสวนผักวันรวยนะครับผมค่าย AMB หรือเปล่านะครับผมก็ โดนนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมใหม่นะของ AMB สล็อตนะครับผมดูก็ มาดูนะครับผม จะได้หรือเปล่าเพราะว่าเกมค่ายอื่นก็ไม่ค่อยเล่นนะส่วนมากจะเล่น แต่ PG นะครับผมแต่วันนี้ก็เปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า ลองดูนะครับผม มาไปเลยครับผมเบ็ด60นะเกมนี้ก็สามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะครับผมแต่ รอชมก่อนว่า จะมาเองหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่มาก็จะซื้อนะครับผมดู <laughs> วันนี้ก็จะทุนเยอะหน่อยเพราะว่าค่ายอื่นไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย มา เล่นๆกันไปนะครับผมเปลี่ยน feel bet นง bet หนัก มาดิไหลสวยแต่จ่ายน้อยว่ะ bet 60นะแต่จ่ายน้อยมากคนดูน้อยจริง ค่อนข้างที่จะเค็ม ยังไง ยังไง ผมว่าซื้อดีกว่านะคนดู เดี๋ยวลองซื้อดูสักไม้ดูแล้วกันนะคนดูอยากเห็นฟรีเกมบอกคนดูแต่ว่า scatter มา3ตัวแล้วคนดูตัวที่4ยังไง มีโอกาสหรือเปล่าคนดู เว้ยมาไหม มาหรือเปล่า scatter ขอตัวหนึ่ง โอ้โหพลิกยังมานะฮะ โอเคนะครับผม268 บาทนะครับผมมีให้เลือกด้วยนะครับผม13,000ตังค์ไม่พอ 4,000 มันซื้อยังไงวะ มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลุ้นฟรีนะครับว่าจะได้กี่ฟรี16ฟรีนะครับผม เปิดแรกมาก่อนเลยครับ27 บาทแต่มันเป็นเกมที่แบบว่าจ่ายน้อยมากเลยนะ หรือว่าใครคิดว่ามันจ่ายเยอะใครเล่นได้สำหรับเกมเนี้ย จ่ายเท่าไหร่เนี่ยผมคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะฮะเขาดู โอ้เนี่ยดูดิแม่ง bet คือแบบเราเข้าแบบซื้อฟรีเกม bet 60อะไรอย่างเงี้ยยังจ่ายโคตรน้อยเลย12 บาทดูดิคนดู เว้ย คูณ2 1ตัวครับคนดู มา ได้ลุ้นครับคูณ5เลยนะ ได้ลุ้นครับคูณ5ครับคูณ5คูณ249คนดูบิ๊กวินนะครับผม1,245 บาท จ่ายไม่โบบาเลยวะ สวยยังไรอยู่ คูณ4ครับผม ต้องเล่นเบ็ด100แล้วมั้งนี่คนดู <laughs> มา อุ้ยคูณ8 1ตัวได้อยู่คนดูรอบนี้เท่าไหร่โอ้โหคูณลงมาเรื่อยๆคนดู มาดิขอแค่ตัวจ่ายแพงพอ คูณมาอีกสัก2ตัว2ตัวได้ไหม โอ้โห บึมบัมซัมเบ้ไปเลยนะครับผมช็อตนี้คนดู บึมบัมซัมเบ้ไปเลย mega win โอ้โห super mega win ครับท่านผู้ชมโอ้โห 8,900 ไอ้เชี่ย เอาว่ะกำไร 5,000 แล้วคนดู เหลือ4ฟรี มาดิ ได้เฉยเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โหผมไป5ฟรีครับผมมาดู สวยดี สวยดีคนดูคูณ5 1ตัวครับผมโอ้โหไหลน้อยว่ะ กำลังมาเลย มะนาวมะนาวคุณดู คูณ2โอ้24เดี๋ยวครับผมรออะไร สุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมท่านผู้ชมจะจ่ายเท่าไหร่ โอเคนะครับผมก็ปิดท้ายกันไปสำหรับการซื้อฟรีเกมของเรานะครับผมก็ได้กำไรมาเยอะเลยนะครับผมสำหรับฟรีเกมนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับผมนะคนดูนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกัน แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.